รถจากป้ายแดงไปล้านหนึ่งครับคุณผู้ชมสำหรับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้ครับ Honda Accord สองจุดสี่ ตัว อี แอล ตัวท็อปเลยนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบหกจดสิบเจ็ด ไปนะสีเทาดำโครงสร้างคุณภาพเกรด A แน่นอนนะครับ เดี๋ยวออปชั่นภายในภายนอกผมพาชมรอบคันเลยนะครับตะเข็บเมดาต่างๆนะ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องท็อปรถมือสองนะครับ อยู่กับผมท็อปเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะ วันนี้อยู่ที่โรงจอดรถที่สามนะครับ ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับ เขตมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะฮะเข้ามาชมกันได้นะครับ รถเรามีในสต็อกกว่า สี่ร้อย คันเลยนะครับสำหรับเพชรยนต์เรานะฮะ ก็อยู่กับรถสไตล์ผู้บริหารคันนี้นะครับ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ตัวท็อปเลยนะ ปี สิบหกจดปี สิบเจ็ด ราคาเสนอขาย ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะ รถจากป้ายแดงมือหนึ่งเป็นล้านเลยนะครับ คันนี้ มือหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ได้คันนี้ไปใช้งานเลยนะ ออปชันภายในภายนอกครบครบเลยนะครับสำหรับรถผู้บริหารคันนี้นะ ออปชันจัดมาเต็มๆนะครับ นั่งสะดวกสบายแน่นอนสำหรับ Accord นะครับ ช่วงล่างนุ่มๆนิ่มๆนะครับ อัตราการเร่งก็ดีนะครับ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ โครงสร้างสภาพเกรด A ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างเลยนะครับ ไฟหน้าครับได้มาเป็นไฟ Full แอล อี ดี แบบนี้นะครับนี่เปิดปิดแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ออโต้เลยนะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้มาเป็นแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี คู่หน้าติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะ ตัวท็อปเลยนะตัว อี แอล นะครับ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมเดิมโรงงานแบบนี้ครับ โลโก้ Honda อยู่ครบ ป้ายทะเบียน สองขอหอหนึ่งหนึ่งเก้า ถือว่าสวยเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็โครงสร้างเกรด A นะ ใครที่หา Accord อยู่นะครับ นี่ผมเอามาถ่ายให้ดูแล้วนะครับ ในเพชรยนต์เรามีประมาณ สาม คันนะครับสำหรับตัว Accord นะ มีสีเทาดำสีดำแล้วก็สีขาวอีกหนึ่งคันนะ คันนี้ราคาดีสุดๆเลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถือว่าราคาถูกที่สุดแล้วใน สาม คันนั้นนะครับ ก็ลดลงมาจากมือหนึ่งเป็นล้านเลยนะคันนี้นะฮะ ประหยัดไปได้ล้านกว่าบาทนะครับ นี่ครับ ล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานขอบ สิบแปด แบบนี้เลยนะครับน็อตห้าตัวแบบนี้นะ แล้วก็ได้ยางปี ยี่สิบสาม ไปนะครับ ดอกยางลึกๆแบบนี้นะครับ นี่นะโช้คเดิมจากโรงงานนะครับ มาแบบนี้เลยสภาพโครงสร้างเกรด A เลยนะครับ ไม่เคยมีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ ก็สวยงามนะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบใดๆเลย คันนี้สีเนียนตาเลยนะครับ สีสวยกริบเลยนะ ตรงกระจกนะครับยังเป็นกระจกเดิมแท้จาก Honda ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยติดมาให้เรียบร้อยรอบคันนะฮะไม่ต้องไปติดเพิ่มนะครับนี่พรบต่างๆเสียภาษีพรบให้เรียบร้อยนะครบเลยนะครับ กระจกข้างนะครับพับเก็บแบบไฟฟ้าเลยมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและที่สำคัญ มีนี่ครับ Lane Watch ให้ด้วยนะครับเวลาดู คันข้างๆนะครับเวลาจะแซงพวกนี้นะครับมีประโยชน์นะมีเซ็นเซอร์ต่างๆให้รอบคันความปลอดภัยดีเยี่ยมเลยนะครับคันนี้แอร์แบ็กได้มาแปดใบนะฮะนะ มือจับครับเป็นแบบโครเมียมนะครับแล้วก็กุญแจเป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้นะครับนี่เห็นภายในลางๆนะครับนะติดฟิล์มก็ไม่มืดจนเกินไปนะฮะได้คันนี้ไปขับไปใช้งานกันบอกเลยนะครับว่าหรูหราสุดๆนะฮะ ตัวด้านท้ายนะครับไฟท้ายเขาได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้สวยๆคมๆแบบนี้ครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะฮะสนใจคันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะแอดไลน์มาที่ Line ไอ ดี ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง ก็ได้เดี๋ยวผมจะขึ้น Contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้ละกันนะครับ โอเคนะครับคันนี้นะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผ่อนเนี่ยฟรีดาวน์ได้เลยนะครับแค่เดือนละหมื่นถ้วนเท่านั้นนะครับอ่าผมลืมแจ้งไปนะผ่อนแค่เดือนละหมื่นถ้วนนะสำหรับคันนี้ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มือหนึ่งออกอยู่ หนึ่งล้านหกแสน หกหมื่นเก้าพัน ลดไปเป็นล้านเลยคันนี้ นะ ก็ตกแต่งมาด้วยโครเมียมลากยาวมาแบบนี้เลยนะฮะนี่โลโก้ iVTEC โลโก้ Honda โครเมียมอยู่เดิมๆนะครับ กล้องถอยกล้องหลังมีมาให้เรียบร้อยระบบนำทางเนวิเดิมจากโรงงานติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวด้านล่างยังตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้นะแล้วก็ไฟทับทิมต่างๆติดตั้งมาให้นะตัวนี้เป็นท่อเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูสักนิดนึงนะฮะ โอเค นี่ครับด้านหลังนะครับที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างเลยนะสำหรับคันนี้สภาพใหม่เอี่ยมเหมือนได้มือหนึ่งไปเลยนะครับพรมสักหลาดไม่มีรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับนี่ให้ดูโครงสร้างด้านหลังคานหลังนะครับ นี่ครับ โครงสร้างคานหลังนะครับนี่เหมือนได้มือหนึ่งเลยนะไม่มีประวัติชนมานะฮะเราไม่เอารถเกรด B เกรด C มาขายนะเราคัดแต่รถเกรด A มาขายนะครับนี่ราคาก็ราคากลางๆนะไม่สูงจนเกินไปนะครับสำหรับที่เพชรยนต์เรานะครับนี่นะไฟเบรกตัวที่สามติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับกระจกเดิมแท้ Honda นะไล่ฝ้ามันชัดๆแบบนี้ไม่มีเส้นขาดแต่อย่างใดนะฮะสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมนี่ แงะตัวน็อตออกมาให้ดูนะครับน็อตไม่มีขันไขขยับนะคันนี้นะครับรอยสปอตไม่ดักตรงฝากระโปรงหลังยังอยู่เดิมๆแบบนี้นะครับ ไฟท้ายไฟเดิมนะครับจากโรงงานสแตนเล่นะครับนี่นะติดตั้งมาเรียบร้อยโลโก้ Accord ยังอยู่ชัดๆแบบนี้สวยงามจริงนะครับสำหรับคันนี้นะ อ่าใครที่หาอยู่นะครับรถสไตล์ผู้บริหารที่นั่งหรูหราสะดวกสบายนะครับภายในกว้างๆเนี่ยคันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกอีกด้วยนะ ผ่อนเบาๆแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นถ้วนเท่านั้นเองนะครับตัวน็อตไม่มีขันไขขยับแบบนี้เลยเนี่ยอ่ะ นี่ครับ ซีลซิลิโคนเล็บจิกเข้าเลยนะโครงสร้างเดิมเกรด A แน่นอนรับประกันให้เลยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับ ตัวยางอะไหล่นะครับล้ออะไหล่เนี่ยยังอยู่มีมาให้นะครับแล้วก็นี่ ตัวเครื่องมืออะไหล่ต่างๆก็อยู่ครบเลยนะครับแม่ลงแม่แรงนะ นี่ครับแล้วก็ด้านท้ายนะอ่ะเดี๋ยวผมพาดูนะครับนี่นะ ตัวยางซีลยางมะพร้าวนะครับยังอยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะฮะนี่โครงสร้างเกรด A เลยนะครับนี่ไม่มีเคยไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรอยสปอตเม็ดอาร์คยังอยู่เดิมๆแบบนี้ อ่ะ โอเคยกขึ้นมาให้ดูหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวแงะออกมาให้ดูเลยนะครับนี่ครับ โครงสร้างเกรด A แน่นอนนะครับทุกจุดเลยนะ นะครับใครที่อยากเข้ามาดูรถด้วยตัวเองก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับนะติดต่อเข้ามาดูที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับติดต่อ เอ่อบอกว่าติดต่อคุณท็อปเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมคอยบริการให้นะมั่นใจได้เลยนะครับท่านใดที่อยากได้คันนี้ก็สามารถจองเข้ามาก่อนได้เลยนะ นะครับเงินจองเนี่ยเราไม่มียึดนะครับนะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับเราคืนเงินจองให้เต็มจำนวนเลยนะฮะ โอเคครับมาดูตัว Spot Med Arc โครงสร้างตรงประตูกันนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันเลยนะอ่ะแงะมาให้ดูนี่ครับ โอ้โหสวยเนียนกริบเลยนะครับนี่กลมสวยเลยนะกระดูกงูนะบางคนเรียกกระดูกงูนะครับนะไม่มีบิดเบี้ยวแต่อย่างใดนะครับกลมสวยเลยนะโครงสร้างสภาพเกรด A รถประวัติศูนย์นะครับสำหรับคันนี้นะ คัดมาให้เรียบร้อยแล้วหนึ่งเลยนะครับโครงสร้างเกรด A สองเลยราคาประหยัดนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาสามเลยออปชั่นภายในนี่ล้นๆเลยนะ นี่ครับดูภายในค่อนข้างหรูเลยหรูหราสุดๆนะครับนะสำหรับคันนี้ไอตัวพวกรอยขี้ดินต่างๆเดี๋ยวผมทำความสะอาดออกให้หมดนะมั่นใจได้นะครับ นี่มาดูครับ ตัวน็อตไม่มีขันไขขยับนะ คุณผู้ชมดูได้เลยนะครับนี่นะพาดูทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะ นี่น็อตไม่มีขันไขขยับนะตรงน็อตตัวด้านในน็อตยึดประตูก็อยู่เดิมๆแบบนี้นะครับที่สำคัญคันนี้นะนี่ เขามีระบบ Navigator นำทางจาก โรงงาน Honda นะ นะครับมีมาให้เรียบร้อยนะคันนี้ติดตั้งมาให้ในตัว อี แอล นะครับ ผมมี สองจุดศูนย์ ตัว E อยู่หนึ่งคันนะสีดำคันนั้นผมถ่ายแล้วนะอยู่ในช่องนี่แหละนะครับก็จะไม่มีตัวแผนที่ตรงนี้มาให้นะ นะครับ มาดูประตูด้านหลังเดี๋ยวออปชั่นเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับภายใน นี่ครับ โอ้โห เดิมๆนะครับ เดิมทุกจุดเลยนะคันนี้บอกเลยนะครับ ไม่ใช้งานแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองนะ รถออกมากี่ปีแล้วอ่ะ ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ ประมาณ แปด ปีนะครับ ไม่ใช้งานแค่แสนโลนะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะครับ และได้โครงสร้างแบบนี้ไปเนี่ย ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ ท่านใดที่อยากได้คันนี้ ก็สามารถติดต่อจองเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวจะพลาดไปนะครับ คันนี้ตัว อี แอล เนี่ยรู้สึกจะมีอยู่ สอง คันนะ อีกคันหนึ่งก็ราคาสูงกว่านะ หกแสน กว่าเลยนะ สำหรับ เอ่อ Accord นะครับ นี่ครับ สปอร์ตเบนอาร์คอยู่เดิมๆชัดๆแบบนี้นะฮะ ไปดูฝั่งซ้ายกัน โอ้โห สวยงามนะครับ อ่ะ ดูฝั่งนี้กันบ้างนะฮะ รถของเรานะครับ ตรวจสภาพให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะครับ นะ มั่นใจได้นะว่าซื้อรถจากเพชรยนต์เนี่ยออกไปนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ไม่มีมาเสียกลางทาง ไม่มีมาใช้แป๊บๆเสียแน่นอนนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาเกรด A ดูได้เลยนะครับ นี่ฮะ คมสวยเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมตรง ใต้ที่เหยียบคันเร่งด้วยนะฮะ นี่ครับน็อตไม่มีขันไขขยับนะ ดูได้เลยนะครับ โอ้โห สวยงามนะ ทุกจุดเลยนะครับ คันนี้ นี่ครับ น็อตเดิมๆนะ แผ่นเพจ เลขตัวถัง เลขตัวรถนะครับ เลขไมล์ต่างๆ ตรงเล่มแน่นอน รับประกันให้นะครับ เล่มไม่มีประวัติชำรุดสูญหายนะครับ สำหรับคันนี้นะ เรามีเล่มอยู่ที่เพชรยนต์เรานะครับ ซื้อเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีต่างๆ ครบเลยนะครับ มั่นใจได้นะ เราไม่มีย้อมแมวมาขายนะครับ สำหรับรถเกรด A ของเรา นี่ดูภายในครับ โอ้โห นั่งสบายนะ หรูหรา มากๆเลยนะครับ นะ ก็พาแฟนพาพ่อแม่ขับไปเที่ยวได้เลยนะครับ นี่โครงสร้างเกรด A นะฮะ แล้วก็ของเรารับประกันนะครับนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ หากตรวจพบนะครับ เรายินดีคืนเงินให้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวนสบายใจได้นะฮะ ซึ่งมันไม่มีอยู่แล้วนะครับ นี่นะ ดูได้เลยครับ นี่ นะรอยสปอตเมดักรอยคีบโรบอทโรงงานยังอยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีทำสีพ่นสีมาแน่นอน ไม่มีชนข้างแถข้างมาแน่นอนนะครับ รับประกันให้ผ่อนแค่เดือนละหมื่น หมื่นถ้วนเท่านั้นนะฮะ นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลย ก็ประมาณ เจ็ด ปีนะครับสำหรับคันนี้นะ หรือใครจะซื้อสดก็ได้นะครับ จัดโอนจัดซื้อได้เลยนะ เรามีเล่ม ออยู่ที่เรานะครับ มาเดี๋ยวพาดูตัวข้างใต้ ตรงที่เหยียบคันเร่งกันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดแต่อย่างใดนะรถคันนี้ไม่เคยมีประวัติจมน้ำมาไม่มีคราบสนิมเกาะติดนะครับมั่นใจได้เลยนะนี่ เบรกเอ่อ เขาเรียกว่าเบรกมือนะครับอยู่ตรงนี้นะใช้เท้าเหยียบได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมมาพาดูภายในนะครับคันนี้กันภายในได้มาเป็นเบาะหนังไฟฟ้า เป็นไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับทั้งคนขับและคนนั่งข้างๆนะครับเบาะหนังสีเบจตึงๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับ รถแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยนะดูได้เลยนะครับนะอาจจะมีรอยย่นนิดนึงนะตามการใช้งานของรถสภาพมือสองนะครับนี่แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าได้แปดระดับแปดทิศทางเลยนะครับขึ้นลงซ้ายขวาปรับได้หมดนะครับมาพร้อมคอนโซลหรูๆแบบนี้ตกแต่งมาด้วยลายไม้นะครับสำหรับตัว Accord สองจุดสี่ อี แอล คันนี้ครับ นี่แผง control ตรงกระจกนะครับ ไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับและยังมีปุ่มเปิดปิดกระจกข้างให้ด้วยนี่ครับมีปุ่ม Memory Seat ให้ด้วยนะครับปุ่มจำการตั้งค่าของเบาะนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นิดนึงนะมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะพวงมาลัย multifunction ครับหุ้มหนังมาแบบนี้นุ่มๆเลยตัดสลับกับลายไม้แบบนี้นะครับนะสำหรับตัว Accord นะฮะให้มาพร้อม Cruise Control นะครับเซ็นเซอร์จับระยะคันหน้านะครับแล้วก็เซ็นเซอร์กันระยะชนคันหน้ามีมาให้ครบเรียบร้อยเลยนะฮะและที่สำคัญยังมีนี่ครับ Paddle Shift นะครับสามารถเข้าเกียร์ได้ตามอิสระคนเอ่อคนขับเนี่ยเข้าเกียร์ได้ตามอิสระเลยนะครับขึ้นเขาลงเขาต่างๆก็ไปได้เลยนะฮะ นี่ครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะไม่มีกลับไมล์กอไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันโลนะครับ แล้วก็ยังมีระบบจอแสดงผลมาให้ตรงนี้นะฮะนะในตัวพวก รถหรูเนี่ยเขาจะมีมาให้สองจอแบบนี้นี่นะจอเครื่องเสียงก็จะเป็น จอทัชสกรีนนะครับมาเป็นแบบนี้เลยสามารถฟังเพลงได้ฟังวิทยุได้ต่อบลูทูธได้รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ ไฮไลท์ของเรานะครับระบบ Navigator นำทางของเดิมจากโรงงาน Honda นะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยในตัวท็อปนะครับกระจกหลังตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยแอร์ยังเป็นแอร์ระบบออโต้นะครับแบบนี้นะแยกซ้ายขวาอิสระเลยนะครับสำหรับแอร์ตรงนี้นะ ลดแอร์นิดนึงนะครับเสียงลมเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะปรับได้เลยนะครับปรับเป็นปุ่มได้เลยตรงนี้ยังตกแต่งมาด้วย สีดำ piano black แบบนี้นะที่เก็บของนี่ครับ สามารถเปิดได้เลยนะมีรูเสียบ ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดแล้วก็ที่ใส่ เหมือนใส่บัตรต่างๆนะอยู่ตรงนี้มีให้นะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็ที่ใส่ของอีกกดลงไปมันจะเด้งขึ้นมานะครับนี่ฮะ ที่จุดบุหรี่นะครับที่เก็บเหรียญนะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้นะแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมเปิด ปึ๊บ นี่ครับ เปิดปิดม่านด้านหลังได้เลยนะครับนะตรงตรงนี้ครับนี่ปุ่มนี้ นะ แล้วก็ตรงนี้ยังมีที่ เก็บนี่นะครับเก็บของให้ด้วยนะ นี่ครับ นะ เช็คเอ่อพวกเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องนะเข้าศูนย์ต่างๆนะครับ ก็อยู่เดิมๆนะรถคันนี้นะครับเป็นรถที่การใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็สภาพเกรด A ด้วยผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับพี่ๆท่านใดที่หาอยู่นะ นี่ครับปุ่มปรับระดับเบาะฝั่งคนนั่งนะก็มีมาให้นะ ปรับซ้ายขวาขึ้นลงได้เลยนะครับที่พักแขนกว้างๆแบบนี้ครับ นี่ด้านในยังเก็บของได้ด้วยนะครับ เสียบ ยู เอส บี ได้เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับแล้วก็นี่ปุ่ม power outlet มีมาให้ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับคันนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะสภาพเบาะด้านหลังอ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ อ่ะผมยังพูดไม่จบนะตรงนี้ด้านบนนะครับ ยังมีแผง control ไฟให้ตรงนี้นะฮะนี่เปิดปิดได้ปกตินะครับแล้วก็นี่ครับ ที่ใส่แว่นมีมาให้นะฮะแอร์แบ็กคันนี้ระบบความปลอดภัยให้มาแปดใบจุกๆเลยนะครับสำหรับ Accord คันนี้นะระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมออปชั่นภายในภายนอกก็ค่อนข้างหรูหราเลยนะครับสำหรับคันนี้มีปุ่ม Econ มาให้ตรงนี้ด้วยนะปุ่ม traction control การลื่นการถลายติดตั้งมาให้เรียบร้อย นะครับนี่แล้วก็ยังมีมีที่ใส่บัตรนิดหน่อยมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้ถือว่าพูดเหนื่อยเลยนะครับนะออปชั่นภายในของคันนี้ ล้นจริงๆนะฮะ นี่ครับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับได้มาเป็นเบาะหนังตึงๆสีเบจแบบนี้ครับนี่นะ ตึงๆแบบนี้เลยนะครับสภาพใหม่เอี่ยมนะครับกระเป๋าจิงโจ้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะ นะครับแล้วยังให้ แอร์นะครับมาสองจุดนะแอร์ด้านหลังค่อนข้างหรูหราเลยนะครับ legroom เขาค่อนข้างกว้างเลยนะ ดูได้เลยนะครับตกแต่งด้วยลายไม้ให้ความหรูหราสุดๆเลยนะครับอ่ะ ลองไปนั่งนะ ลองเป็นผู้บริหารบ้างนะครับ โอ้นั่งค่อนข้างสบายเลยนะนี่ครับ นี่นะฮะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับภายในเนี่ยนั่งเนี่ยขายังแบบเหยียดได้อีกเนี่ยดูได้เลยนะครับ นะแล้วก็ภายในกว้างๆนะด้านหน้านะครับนี่ดูคอนโซลด้านหน้าได้เลยนะฮะ นี่นะครับด้านบนนะครับไม่มีรอยเจิมรอยลงยันใดๆสบายใจได้นะครับ อ่านี่ครับด้านหลังยังมีม่านไฟฟ้าให้ด้วยเอ้ยไม่ไม่ใช่ม่านไฟฟ้านะขออภัยม่านแบบมือนี่แหละครับนะติดมาให้ตรงนี้ได้เลยนะมีทั้งซ้ายและขวานะครับ อ่ะตรงนี้มีอะไร นี่ครับโอ้โหยังมีที่เก็บเล็กๆน้อยๆนะตรงนี้ให้อยู่นะครับ โอเคคันนี้ตอบโจทย์ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลดลงมาจากมือหนึ่งป้ายแดงเป็นล้าน นะย้ำว่าเป็นล้านนะครับ Accord คันนี้นะ ได้ไปใช้งานเลยนะครับมาผมพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องยนต์คันนี้นะ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ มาครับผมพามาชมตัวห้องเครื่องเจ้าตัว Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล กันนะ คันนี้ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับ ก็นี่ครับ เวลาเราเปิดฝากระโปรงหน้านะ เปิดตัวเครื่องยนต์เนี่ย ก็จะมีโช้คค้ำมาให้แบบนี้นะ กดเปิดปุ๊บดึงขึ้นปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาให้เองเลยนะครับ ทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะ ก็หรูหรานะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Honda Earth Dream Technology นะครับ ไอ วี Tech ไอเครื่องยนต์ Earth Dream คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าอัตราการเร่งเขาค่อนข้างสูงเลยนะครับ คันนี้ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้าเลยคันนี้อ่ะ ขับนิ่มๆเลยเกาะถนนมากๆเลยนะสำหรับคันนี้อัตราการเร่งขับไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า เนี่ยยังนิ่งอยู่เลยนะ เป็น Vios Yaris พวกนี้สั่นแล้วนะครับนะแต่ว่าคันนี้ขับนิ่มๆเลยนะ เกาะท้องถนนแล้วก็ แถมระบบความปลอดภัยเขายังค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะ ก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆ มาให้รอบคันเลยนะครับสำหรับความปลอดภัย แอร์แบ็กก็แปดใบนะ ตัวน็อตนะครับไม่มีขันไขขยับนะ ตัวเบ้าโช้คต่างๆนะ ก็สปอตเมดักยังอยู่ชัดๆแบบนี้นะครับ ตัวซีลซิลิโคนต่างๆ อยู่เดิมๆแบบนี้เลยนะนี่นะครับ ไม่ได้แบบ เอ่อเกิดอุบัติเหตุหรือซ่อมอะไรมานะ อันนี้มาจากตอน เริ่มโรงงานเลยนะครับ มาจากโรงงานเลยนะไอตัวซีลตรงนี้นะครับ อ่ะพูดจนลิ้นพันกันไปหมดแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ คานหน้าต่างๆนะก็สภาพเดิมนะ ไม่มีทำสีพ่นสีมาแต่อย่างใดนะครับ นี่นะระบบเครื่องยนต์ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีคราบน้ำมันเกาะติดแต่อย่างใดนะฮะนะรถคันนี้เข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับ มั่นใจได้เลยนะ เอาเอาป้ายทะเบียนไปดูได้เลยนะครับ นี่นะน็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ โครงสร้างสภาพเกรด A นะสำหรับคันนี้ครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะฮะ นี่ครับน็อตไม่มีขันไขขยับนะ ดูได้เลยนะครับฉนวนกันความร้อนต่างๆ ก็อยู่เดิมๆแบบนี้นะครับ สภาพโครงสร้างเกรด A เป็นแบบนี้ครับ รูกลมสวยนะครับนี่สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะสติกเกอร์ป้ายมก อยู่เดิมๆครบๆแบบนี้นะครับโช้คค้ำก็ทำงานได้ปกตินะ น็อตไม่มีขันไขขยับนะครับ ไม่มีพ่นสีทำสีมาแต่อย่างใดนะครับสำหรับคันนี้นะ ดูได้เลยนะครับ คันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ผ่อนแค่เดือนละหมื่นถ้วนเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวนะ ในกรณีที่ฟรีดาวนะครับเจ็ดปีนะ ผมคิดให้ใน rate นี้นะฮะผ่อนเดือนละหมื่นอุ้ย ผ่อนโทษทีนะครับ ผ่อนเดือนละหมื่นนะครับสำหรับคันนี้นะ ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับ หรือจะ add ไลน์มาที่ Line ไอ ดี ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง ก็ได้ เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะ คันนี้ลดไปเป็นล้านเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องท็อปรถมือ สอง ด้วยนะครับ รถหรูเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Camry Accord นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกรถ เอส ยู วี นะครับ ตัว เอช อาร์ วี ซี อาร์ วี มีครบเลยในช่องนะครับ ไปหาดูกันได้นะฮะ แล้วก็มีรถเพิ่งหลุดจองเข้ามานะครับสำหรับตัว Camry นะ ก็มีหลุดจองเข้ามา สอง คัน พี่ๆก็สอบถามเข้ามาเยอะนะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยถูกกว่า Camry เยอะเลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันภายในเนี่ยเขาเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้วนะ Accord Camry นะ ฟังก์ชันภายในคันนี้ได้เป็นตัวท็อปไปด้วยนะ ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฝากไปด้วยครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ